ประวัติส่วนตัว นายจิรัตน์ แพ่งศรี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภูมิลำเนา จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของนายสำเริง นางสมใจ แพ่งศรี ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนคุรุประชาสรรค์ จังหวัดชัยนาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะพลศึกษา เอกพลศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติด้านการทำงาน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครู โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา ผลงานที่ภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักกีฬาฟุตบอล โรงเรียนคุรุประชาสรรค์ จังหวัดชัยนาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักกีฬาฟุตบอล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักกีฬาฟุตบอลสโมสรนครนายก เอฟซี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลชาย การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและภูมิภาค จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้ฝึกสอนนักกีฬา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลชาย การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้ฝึกสอนนักกีฬา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลชาย การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จังหวัดปทุมธานี รางวัลระดับเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ด้วยวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรประจำกลุ่มย่อย การประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องสภาวะฟื้นฟูการเรียนรู้ และเร่งรัดประสิทธิผล การเพิ่มโอกาสทางการศึกษา จัดโดย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ผู้บริหารการศึกษา ณ สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะทำงาน โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท มัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านการบริหารจัดการ